สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ วันนี้แม่ทินจะมาทำขาหมูทรงเครื่อง หรือภาษาเวียดนามเรียกว่าจะไก่นะคะ เครื่องเขาจะเยอะนิดนึงนะคะ เครื่องก็จะมีขาหมูหน้าสองขานะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกหอมแดงนะคะ ถั่วคั่วงาคั่ว เกลือ เหล้าขาว ไอ้ผงโพโล้ผง ผงกะหรี่แล้วก็ซุปเครื่องเทศนะคะ โพโล้นะคะ พริกไทย เต้าเจี้ยว ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอย น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะคะ จะขาดในนี้จะขาดส่วนผสมอย่างหนึ่งก็คือแหมะ แหมะนี้ภาษาเวียดนามเขาเรียกว่าแหมะนะคะ แหมะนี้ก็ทำมาจาก ข้าวต้ม ไม่ก็ข้าวนะคะ เอาไปหมัก จนกว่าเขาจะเป็น ถ้าคนทำไม่เป็นก็จะเน่าไปเลยนะคะ สมัยแต่ก่อนแม่ทินก็จะทำไว้ เพราะสมัยแต่ก่อนแม่ทินจะทำไว้ เพราะแม่ทินจะมาทำหมูย่างนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว สมัยโบราณที่ว่าขาหมูทรงเครื่องนี้ เขาจะมาเอาเนื้อสุนัขมาทำกินนะคะ เขาจะกินก็เฉพาะหน้าหนาวแค่นั้น เพราะสมัยแต่ก่อนรุ่นปู่รุ่นตาเขาก็กินกัน รุ่นพ่อเขาก็กินกันนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะแล้วนะคะ รุ่นใหม่เขาจะไม่มีกินค่ะ เพราะว่า น้องหมาสงสารมากสมัยเด็กๆเห็นเขาทำแล้วนั่งหัวเราะค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้นะคะ ใครท่าไม่ได้ ใครตีไม่ได้ค่ะ เพราะทุกวันนี้แม่ทินเป็นทาสน้องหมาน้องแมวไปซะแล้ว นะคะ ส่วนผสมหลักก็มีแค่นี้ประวัติของของขาหมูทรงเครื่องก็มีแค่นี้นะคะ แม่ทินลืมไปว่า ขาดกะปิเมื่อกี้ลืมเอากะปิมานะคะต้องมีกะปิด้วยนะคะ
แม่ทินจะเอาน้ำตาล ลงไปเคี่ยวให้เหลืองพอสีสันให้สวยงามก่อนนะคะ แม่ทินก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงเลยค่ะ กะปิลงเลยนะคะ จากนั้นแม่ทินก็เอาขาหมูลงค่ะ แม่ทินก็จะปรุงรสเลยนะคะ พริกไทย เกลือ เกลือครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยซิมเอา ซอสปรุงรส น้ำมันหอย เหล้าขาว น้ำตาล แม่ทินจะหมักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ งา ถั่ว พริก หอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แม่ทินจะหมักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่อยมา คั่วตุ๋นใหม่นะคะ พอแม่ทินหมักได้ที่แม่ทินก็จะไปรวนหมูให้ ให้สุกก่อนนะคะ เราค่อยเติมน้ำนะคะ หอมมากค่ะ กลิ่นโชยเลย สมัยแต่ก่อนนะคะ รุ่นปู่รุ่นตาเขาทำนะคะ หอมไปถึงถนนหน้าบ้านเลย พอสมัยแต่ก่อนเขาจะจะมีคนถีบสามล้อนะ สมัยแต่ก่อนไม่มีรถหรอกค่ะ ใช้สามล้อเอา เขาจะปั่นไปปั่นมาเขาก็ตะโกนร้องว่าหอมจัง หอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านค่ะ แม่ทินเติมน้ำเลยนะคะ ตุ๋นไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้กินแล้วค่ะ ต้มขาหมูทรงเครื่องของแม่ทินก็เป็นอันเสร็จนะคะ
ขาหมูทรงเครื่องของแม่ทินก็เป็นอันเสร็จนะคะ ขาหมูทรงเครื่อง สูตรเวียดนามแท้ๆนะคะ หรือภาษาเวียดนามจะเรียกว่าจะไก่นะคะ จะไก่ ถ้าสมัยรุ่นดั้งเดิมนะคะ เขาก็จะเอาเนื้อสุนัขมาทำนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แต่สมัยนี้ไม่มีใครกินแล้วนะคะ เพราะว่ารุ่นรุ่นดั้งเดิมอ่ะเขา เขาไปหมดแล้วค่ะ <laughs> ยังเหลือรุ่นใหม่ก็คือรุ่นใหม่เขาจะไม่ทานนะคะ ถ้ายิ่งเป็นแม่นะคะ ถ้ารู้ว่าใครฆ่าสุนัขหรือว่าทำร้ายสุนัขนี่แม่ยอมไม่ได้จริงๆค่ะ และทุกวันนี้แม่ก็เลยกลายเป็นทาสน้องหมากับน้องแมวไปแล้วนะคะ แต่สมัยแต่ก่อนเขาก็เอาเนื้อสุนัขมาทำนะคะ แต่สมัยนี้ดัดแปลงแม่ดัดแปลงมาก็คือทำขาหมูนะคะ ขาหมูทำก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าทานทานคู่กับขนมจีน แล้วก็ข้าวเกรียบนะคะ ขาหมูเนี่ย เวลาทุกวันนี้นะคะ ถ้ามีงานการนะ ขาหมูนี่ก็จะได้ขึ้นโต๊ะนะคะ ที่เขาทำนะคะ เวลางานแต่งงานหรือว่ามีงานอะไร ถ้าเป็นชาวเวียดนามเขาก็จะทำขาหมูนะคะ ขึ้นโต๊ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองไปทำดูก็ได้นะคะ สูตรก็ให้ สูตรก็ดูตามสูตรเลยนะคะ จะอร่อยนะคะ แต่เวลาชิมก็ชิมตามใจชอบตัวเองนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ